Niggas in my grill tryna phase me.
สวัสดีครับ ผมโก้เพชรยนต์นะครับ วันนี้ผมมีรถรุ่นท็อปสวยๆ มานำเสนอ เอฟ ซี นะครับ คันนี้มันคือรุ่นอะไร เดี๋ยวเราไปชมกันเลย สองพันสิบเจ็ด Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด วี ตัวท็อป เลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น เจ้า หนึ่งจุดแปด วี ตัวนี้ครับ มาในสีแบบ White Pearl สวยๆ เดี๋ยวผมพาไปชมกันเลยครับ ผิวพรรณของมันเป็นยังไงบ้าง คันนี้ตัวท็อปนานๆมาที ผมย้ำครับว่านานๆมาที หายากมาก แล้วก็ได้เดิมๆแบบนี้นะครับ ผมบอกเลย งมเข็มในมหาสมุทรครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูบริเวณของโคมไฟหน้าเลยนะครับ โคมไฟหน้าคือไฟโปรเจคเตอร์นะครับ แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี เป็น Daylight บริเวณนี้ สวยมากครับตัวนี้ ถัดมาที่กระจังหน้านะครับ เป็นแบบโครเมียมสวยๆ ลากยาวโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆ สวยๆ นะครับ ถัดมาที่โคมไฟฝั่งนี้ครับ เราไปดูความใสของมันกัน โอ้โห ใสเดิมๆโรงงาน ไฟโปรเจคเตอร์สวยๆ แอล อี ดี สวยๆ ครับ หาได้ที่ไหนเนี่ย บริเวณกระจังหน้านะครับ เจ้า หนึ่งจุดแปด วี ตัวนี้ติดตั้งตัวสเกิร์ตแบบ S Sport มาด้วยนะครับ ฉะนั้นมันจะเก๋มากและเท่มากครับ ติดตั้งไฟตัดหมอกแล้วสองจุดนะครับ บริเวณนี้ กระจังหน้าก็ดุมากครับตัวนี้ ขาวมุกตัดกับสีดำเป็น two-tone สวยๆเลย มาดูที่สเปคล้อนะครับ สเปคล้อมาในแบบ Mac Alloy two-tone สิบหก นิ้วนั่นเอง สเปคของยางคือ สองศูนย์ห้า ห้าห้า อาร์ สิบหก นะครับ เจ้าคันนี้มาในยางของดันลอปนะครับ ปี ยี่สิบสอง ดอกยางเหลือๆไปเลย ผมให้ดูโช้คนะครับ หล่อมากคันนี้ผมบอกตรงๆว่า ผิวพรรณเนียนๆ สวยๆ ชุดแต่งมาครบ อ่า บริเวณกระจกมองข้างนะครับ มีไฟ แอล อี ดี อยู่หนึ่งจุดนะครับ แล้วก็ที่เปิดประตู เออ เปิดประตู เป็นแบบโครเมียม สวยๆ แบบนี้เลย ด้านบนติดตั้งกันสาดเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่า คันนี้สวยมากๆ ผมให้ดูล้อแม็กด้านหลังครับ แม็กแบบ two-tone อ่า ลมดำด้วย มาที่ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเป็นไฟแบบ แอล อี ดี นะครับ แล้วก็มีสปอยเลอร์นะครับ ด้านล่างเป็นสเกิร์ตแบบทรง S-Sport เลยนะครับ นี่ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี สวยๆ โลโก้ Toyota และ Corolla Altis หนึ่งจุดแปด วี นั่นแน่ คันนี้มีเซ็นเซอร์ถอย สอง จุดนะครับ บริเวณนี้กับบริเวณนี้ ไฟเบรกดวงที่สามกับตัวสเกิร์ตนะครับ ผมเปิดให้ดูด้านในเลย อ่าด้านในเปิดมาแล้วนะครับ พื้นที่ของที่เก็บสัมภาระโอ้โห กว้างมาก ผมให้ดูด้านในเลยครับ พรมพื้นสะอาดสะอ้านนะครับ แล้วก็เปิดออกมาแล้ว บริเวณนี้จะมียางอะไหล่นะครับ แล้วก็ตัวแม่แรงพร้อมอุปกรณ์ถอดล้อนะครับ อ่าผมให้ดูความเดิมของรถครับ ด้านหลังไม่มีชนมาแน่นอน เพราะว่า ลายพวกนี้มันเป็นลายเดิมจากโรงงานครับผม ซีลมะพร้าวนี่เอง อ่า สีเดิมๆ โอเค สวยมากครับ ด้านล่างเนี่ยของเจ้าสเกิร์ตเนี่ยมีไฟทับทิมสองตำแหน่งนะครับ บริเวณนี้แล้วก็บริเวณนี้ด้วย โอเค เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในต่อเลย เปิดประตูมาแล้วนะครับ บริเวณด้านหลังเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับ และบริเวณนี้จะมีลวดลายเป็นสีเงินด้านพ่นไปยาวตรงนี้เลย สวยมาก ที่เปิดเป็นแบบโครเมียมสวยๆเงาๆนะครับ ตรงนี้มีอ่าเป็นหนังบุนุ่มๆนะครับ เวลาเราเท้าแขนจะนิ่มมาก แล้วก็สวิตช์ที่เปิดกับไฟฟ้าหนึ่งตำแหน่งนะครับ วางขวดน้ำได้เลยตรงนี้หนึ่งตำแหน่งเช่นกัน ถัดมาที่ด้านในเป็นเบาะหนังนะครับ ว้าว เบาะหนังของ หนึ่งจุดแปด วี มันสวยมาก เบาะหนังเนี่ยติดตั้งในส่วนของเข็มขัดนิรภัยมาแล้วนะครับ แล้วก็ด้านบนจะมีหัวหมอนอยู่สามตำแหน่งเลย หนึ่ง สอง สาม นะครับ มีโลโก้ของ ISOFIX บริเวณนี้นั่นแปลว่า Support Car Seat ครับ ตรงกลางมีที่พักแขนนะครับหนึ่งตำแหน่งบริเวณนี้ ดึงลงมาได้นะครับ จะมีที่วางขวดน้ำได้สองจุดเลย ยังไม่พอครับ ความอเนกประสงค์ของมันบริเวณด้านหลัง ตรงนี้นะครับจะมีม่านหลังด้วยดึงขึ้นมา ล็อกตรงนี้ โอ้โห หมดหรือยังครับ ยังไม่หมดครับ ผมเอานี้ออกก่อนเนาะ เจ้า หนึ่งจุดแปด วี เนี่ยมันสามารถพับเบาะหลังได้ครับ อัตราส่วนของมันคือฝั่งนั้นเป็น หกสิบ ฝั่งนี้คือ สี่สิบ นะครับ เวลาที่เราพับเบาะหลัง เราเปิดสวิตช์ตรงนี้ครับ มันจะมีปุ่มตรงนี้ คันโยกเอาไว้ดึงนะครับ เวลาเราดึงขึ้นมาเนี่ย เบาะจะเปิดขึ้นมา ฝั่งนี้คืออัตราส่วนของ สี่สิบ นะครับ นั่นแน่พับลงมาแล้วจะได้พื้นที่ของการเก็บสัมภาระในแบบยาวนะครับ แล้วก็ถ้าเราพับฝั่งนั้นคือ หกสิบ นะครับ อ่าผมขอเก็บขึ้นเหมือนเดิมก่อน อ่าผมเก็บขึ้นแล้ว ขออนุญาตเข้าไปนั่งภายในต่อเลยนะครับ เข้ามาแล้วที่ภายใน ผมเป็นคนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ฉะนั้น legroom ผมขาจะยาว แต่ว่าตอนนี้ผมรู้สึกว่าสบายมาก พื้นที่เหลือๆหนึ่งกำปั้นครับ สบายๆ อ่า ถัดมานะครับ ฝั่งนี้จะมีที่ชาร์จด้วย คนนั่งหลังไม่ต้องห่วงครับว่าเราจะมีปัญหาเรื่องแบตเตอรี่หมดหรือเปล่า เพราะว่ามันมีที่เสียบ ยู เอส บี ให้นะครับบริเวณนี้ ประตูฝั่งนี้นะครับ ยังสวยสภาพเนียนๆอยู่เลย ไม่มีรอยตำหนิใดๆทั้งสิ้นนะครับ ตัวนี้ อ่า ฝั่งนี้นะครับ จะมีกระเป๋าจิงโจ้อยู่หนึ่งตำแหน่ง และฝั่งของคนขับก็มีอีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ ที่บริเวณนี้ โอเค เดี๋ยวผมขอไปรีวิวด้านหน้าต่อเลยนะครับ เปิดประตูมาแล้วนะครับ บริเวณด้านหน้าเป็นพลาสติกขึ้นรูปเช่นกันนะครับ แล้วก็บริเวณที่เปิดที่จับเนี่ยจะมีเป็นแถบเงินด้านที่เขาพ่นสีไว้ ผมให้ดูว่ามันไม่มีริ้วรอยเลย สวยมาก บริเวณตรงนี้จะมีในปุ่มของกระจกไฟฟ้าสี่บานนะครับ แล้วก็ฝั่งคนขับเป็นออโต้ แล้วก็เป็นเซ็นทรัลล็อกอยู่บริเวณนี้นะครับ ตรงนี้มีลำโพงหนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วก็วางขวดน้ำได้หนึ่งตำแหน่งบริเวณนี้เช่นกัน ด้านบนมีลำโพง tweeter ด้วยนะครับ ตรงนี้ ถัดมาที่ด้านในครับ บริเวณของเบาะคนขับนะครับ จะเป็นปรับไฟฟ้า โอ้โหไฮโซมากครับ โอเค ผมให้ดูลาเบลต่างๆของตัวรถนะครับ อยู่คงเดิมทุกจุดเลยนะครับโครงสร้างต่างๆ ไม่มีการดัดแปลงนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวผมพาไปชมด้านในต่อเลยนะครับ ผมจะอธิบายฝั่งขวาก่อนเลยนะครับ ช่องฝั่งขวาจะมีช่องแอร์หนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วก็ปุ่ม Start Stop Engine นะครับ บริเวณด้านล่างจะมีในส่วนของปรับกระจกไฟฟ้าซ้ายขวา ปรับทิศทางได้เลยที่บริเวณนี้ ถัดมาที่พวงมาลัยนะครับ จะเป็นแบบทรงสามก้านแนวสปอร์ต บริเวณของพวงมาลัยจะมีการหุ้มหนังโดยรอบนะครับ แล้วก็นิ่มๆอยู่เลย ผมให้ดูสภาพพื้นผิวของหนังนะครับ อืม ยังปกติดี บริเวณตรงกลางโลโก้ของ Toyota นะครับ ยังสวยใหม่ๆอยู่เยี่ยมครับ ถัดมาทางฝั่งซ้ายนะครับ เป็นในส่วนของปุ่ม Multifunction ปรับเสียง แล้วก็ในส่วนของรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็ปรับโหมดตรงนี้ได้เลย ถัดมาฝั่งขวามือนะครับ ก็ในส่วนนี้ปรับของหน้าจอบริเวณของตรงนี้ อันนี้มันลิงก์กันอยู่นะครับ ด้านล่างจะมีในส่วนของ Cruise Control บริเวณนี้นะครับ อยู่ใต้นี้ ด้านบนจะมีเกียร์ Paddle Shift เอาไว้ปรับได้ ปรับลด ปรับเพิ่มที่บริเวณนี้เช่นกัน ก้านปัดฝั่งซ้ายเป็นก้านปัดน้ำฝน ก้านปัดฝั่งขวาเป็นก้านปัดแสงสว่างนะครับ ถัดมาที่บริเวณของเรือนไมล์ เรือนไมล์จะเป็นสีฟ้าสวยๆนะครับ ตรงกลางจะมีจอดิจิตอลอยู่เอาไว้บอกค่าต่างๆนะครับบอกอุณหภูมิสถานะเกียร์ ฝั่งซ้ายมือจะบอกวัดรอบของเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็อุณหภูมิความร้อนของเครื่อง ฝั่งขวามือจะเป็นความเร็วนะครับ แล้วก็ปริมาตรน้ำมันที่มีอยู่ในถังนั่นเอง สวยมากเลยครับ ตัวหน้าจอของเรือนไมล์ของเจ้า Altis คันนี้ ถัดมาที่บริเวณฝั่งซ้ายของคอนโซลนะครับ ด้านบนเป็นวัสดุบุนุ่มก็คือหนังครับ นิ่มอยู่ ตรงกลางจะมีนาฬิกาดิจิตอลอยู่บริเวณนี้นะครับ แล้วก็ช่องแอร์สองตำแหน่ง ช่องแอร์ใช้งานได้ปกตินะครับ ไม่มีชำรุด ตรงกลางจอ Android ใหญ่ๆ สวยๆ สิบ นิ้วครับผม อันนี้รองรับ Android Auto Apple CarPlay เชื่อมต่อ Bluetooth Wi-Fi แล้วก็ดู YouTube ได้ด้วยนะครับ อ่า ครบทุกฟังก์ชัน ด้านล่างนะครับ ในส่วนนี้จะมีช่องแอร์หรือ Air Auto นี่เองนะครับ ปรับอุณหภูมิได้ แล้วก็พูดได้ง่ายครับ มันใช้งานง่าย ขึ้นมากด Auto แอร์สั่งการอัตโนมัติ เย็นไปปรับลงมาให้ ร้อนไปปรับให้เย็นขึ้นนะครับ ง่ายๆ ฝั่งซ้ายมือเป็นมวลอากาศภายนอกภายในนะครับ ตรงนี้ บริเวณถัดลงมานะครับ จะมีในส่วนของที่ชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ จุดนี้ แล้วก็ตรงนี้คือปุ่มนาโนที่เอาไว้กรองเจ้าฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ครับ มันช่วยได้นะครับ แล้วก็เสียบตู้ ยู เอส บี บริเวณข้างๆได้เลยถัดมาที่เกียร์นะครับ เจ้าเกียร์ของ Altis ตัวนี้เป็นแบบ Super ซี วี ที ไอ เจ็ด Speed นั่นเอง ผิวพรรณรอบๆเนี่ยคือแบบ Piano Black นะครับ สวยมาก หัวเกียร์ยังสวยๆเลยครับ นี่ ผมขออนุญาตเข้าเกียร์ให้ดูนะครับ ว่าเกียร์ไม่มีอาการกระตุกใดๆทั้งสิ้น เข้างานได้ลื่นไหลทุกอย่างนะครับเข้าเกียร์ถอยหลังหน้าจอก็มีกล้องถอยด้วยนะครับ ว้าว ถัดมาอันนี้เป็นปุ่มสปอร์ตนะครับ เวลาที่เราต้องการใช้โหมดฟังก์ชันขับขี่แบบสปอร์ตเรากดที่ปุ่มนี้ได้เลย เบรกมือนะครับ ใช้งานได้ปกติสภาพยังสมบูรณ์นะครับ แล้วก็บริเวณของเบรกมือมีหนังหุ้มบริเวณนี้ด้วยนะครับ ถัดมาจะเป็นที่วางแก้วน้ำได้สองตำแหน่ง บริเวณนี้ออกได้นะครับ ตรงนี้จะเป็นที่พักแขนนะครับ เปิดมาสามารถวางเศษเหรียญได้บริเวณหนึ่งชั้นนะครับ แล้วก็เปิดขึ้นมา ก็ได้อีก ลึกมาก วางของได้สบายๆเลย ไปทางฝั่งซ้ายมือนะครับ ฝั่งซ้ายมือบริเวณนี้มีช่องแอร์หนึ่งตำแหน่ง และด้านบนนี้ก็เป็นหนังนิ่มๆเช่นกันครับ บริเวณด้านล่างจะมีลิ้นชักอยู่นะครับ ตรงนี้เปิดได้ ฝั่งซ้ายมือประตูผมให้ดูริ้วรอยดีกว่า ไม่ต้องพูดเยอะครับ ว่ามันเดิมแบบไหน เบาะหนังฝั่งซ้ายนะครับ ให้ดูคุณภาพของมันบริเวณเข็มขัดนิรภัยปรับสูงต่ำได้นะครับ ลูกค้าท่านไหนตัวเล็กผมขอแนะนำเอาลงครับ เพราะว่าเวลา คาดเนี่ยมันจะได้ไม่บาดที่บริเวณคอนะครับ ที่จับมีสี่ตำแหน่งนะครับ หน้าสองแล้วก็หลังสอง บริเวณม่านบังแดดด้านหน้านะครับ มีกระจก แล้วก็ตรงนี้เปิดไฟได้ด้วยนะ ไฟส่องสว่างนะครับ จะมีแยกซ้ายขวาเลย สภาพสมบูรณ์ กระจกมองหลังเป็นแบบตัดแสงอัตโนมัตินะครับ ม่านบังแดดฝั่งผู้โดยสารเช่นกันครับ เปิดลงมา มีไฟเช่นกัน แดดมาทางนี้ผมก็ดึงม่านมาทางนี้ครับ บังแดดได้ แดดไม่มีแล้วเราก็เก็บเข้าที่เดิม โอเค Altis คันนี้จะมี แอร์แบ็กอยู่ทั้งหมดเจ็ดใบนะครับ บริเวณนี้หนึ่งตำแหน่ง บริเวณนี้หนึ่งตำแหน่ง ใต้นี้อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ แล้วก็ บริเวณนี้ สองตำแหน่ง แล้วก็ด้านหลังอีกสองตำแหน่งนะครับ ยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับ มันคือ Jam Protection ก็คือกระจกนิรภัยกันหนีบนี่เอง ฝั่งของคนขับจะเป็นแบบออโต้นะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสาธิตให้ดู ถ้าเราเอากระจกลงมาปกตินะครับ แต่ว่าถ้ามีสิ่งของมาขวางอยู่บริเวณนี้ กระจกจะไม่หนีบเรานะครับ ผมจะสาธิตเลย เรากดกระจกไฟฟ้าออโต้ขึ้นมา เราสิ่งของวางไว้ เห็นไหมครับ กระจกจะไม่ทับเรา อ่า ฟังก์ชันนี้เรียกว่า Jam Protection ครับผม โอเค เดี๋ยวผมจะไปรีวิวต่อที่ห้องเครื่องเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูห้องเครื่องยนต์ต่อเลย ตอนนี้ผมสตาร์ทรถอยู่ด้วยนะครับ เราจะได้ฟังเสียงไปพร้อมๆกันว่ามีอาการกระตุกใดๆหรือเปล่า รูกลมๆต่างๆอยู่เหมือนเดิมไม่มีการตัดต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ เดิมๆจากโรงงานเลย Altis คันนี้มาในเครื่องยนต์ หนึ่งจุดแปด ลิตร Dual วี วี ที ไอ สี่ สูบ สิบหก วาล์ว ให้กำลังสูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้า น้ำมันเบนซินที่รองรับตั้งแต่ อี แปดสิบห้า อี ยี่สิบ เก้าหนึ่ง เก้าห้า นะครับ รถเราเป็นรถเกรด A นะครับ ประกันในส่วนการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อว่าไม่มีแน่นอน ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนซื้อไปแล้วเจอนะครับ สามารถนำมาคืนได้เลย ยินดีรับคืน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวเราไปชมราคากันเลย โอเคครับ เดี๋ยวผมจะมาสรุปราคาค่าตัวของเจ้า Altis คันนี้นะครับ ว่าราคามันอยู่ที่เท่าไหร่กัน ราคาป้ายแดง หนึ่งล้านเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท สองพันสิบเจ็ด Toyota Corolla Altis หนึ่งจุดแปด วี ตัวท็อปเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ราคา ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท เท่านั้นครับ กับราคาค่าตัวเจ้า Altis ตัวท็อปคันนี้ โอ้โห ถูกมาก ผมบอกตรงๆครับ ตัวจริงสวยกว่าในคลิปเยอะ เอฟ ซี ท่านไหนอยากมาชมตัวจริงนะครับ มาหาได้เลยที่บริษัทเพชรยนต์ ถนนเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง หรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติม โทรได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด เก้า สี่ เก้า สาม แปด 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 ผมโก้คนดีคนเดิมคนเดียวรอรับสายอยู่นะครับ เจ้าคันนี้ครับ เข้าโครงการดอกเบี้ยพิเศษด้วยคือ สองจุดเก้าเก้า นะครับ ลูกค้าท่านไหนเครดิตดีย้ำฟรีดาวน์นะครับ เครดิตดีย้ำฟรีดาวน์ คันนี้ผ่อนเบาๆแค่เพียงเดือนละ เก้าพัน กว่าบาทเท่านั้น โอ้โห ถูกมากครับ รอช้าไม่ได้แล้วนะครับ สุดท้ายนี้ผมรบกวน เอฟ ซี ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องของผมด้วยนะครับ คุณโก้ล็อกเป้ารถสวย คุณโก้ล็อกเป้ารถสวย ขอบคุณมากครับ